เอาให้ได้ภายในไม่เกินนาที
นั่นแหละ
มาพี่ตัวมาจีตายให้มาเอา
เอาได้อีกอ่ะ
ครับ
เอาลองมาวัดกัน
เฮ้ยตัวนี้อันนี้ปลา
เดี๋ยวลองวัดกัน
ยี่สก
ปลาปลานี่นั่นแหละ
เอามาใส่วะ เดี๋ยวว่า
อันนี้มันผมเดี๋ยว
ทำไมมันตัวกลมไป นี่ดูเช็ดเท้า
ตัวผู้มันตัวมันยาว
เช็ดเท้าปดเบ็ด
นี่เลยเป็นอะไรล่ะครับ
ไม่ดิ
เรียบร้อยครับเบ็ดติดใหม่
ลุงวะ
ตรงไหวต้น
ว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
เอาไปดู ลงแป๊บนึง
กูลงมึงไทยอะไรกูอีกที
เอาจะขวดหน่อยไป
กูไม่ได้เห็นแกกินนะ
โอ้ ตา
ไม่ไอคนเห็นแกกิน
ต้นสายบัวมาดาสองอัน
หักเลยพี่
กระเทือนลงไปปลามีกินแล้ว
ต้นสาย
กระเทือนเอาสายบัวผมเลย
นาน หน่อยเดี๋ยวนี่มึงเอาจัดเลยนะ
ไหนมันโชว์การหมุดไปโผล่กลางนี่ด้วย ไปหมุดโผล่กลางบัวด้วยป่าบัวด้วย
กูไม่ได้บายอนะ เฮ้ยโผไม่ได้เฮ้ย
ยังหน่อยได้แกงสายบัวแหละเนาะยังหน่อย
เอามาสักสี่ห้าหัวเลยเผื่อต้มตำด้วย
การการถอนสายบัวค่อยๆถอน
นี่
ค่อยๆดูหลากมัน
ปลาตายหมดเลยมั้งตาย
เป็นต้นนี้ตรงนี้ก็มีได้บัวตรงนี้
ตรงนี้ขวดใหญ่
ไหน
ไหน ตรงนี้ขวดใหญ่นึงว่ะ
ไม่ได้เห็นแกกินเลย
เอาจะหมุดไปใส่ต้นบอกขวดใหญ่ทั้งนี้
มันอยู่
มึงเดือดเอา
ไปเถอะมันไม่มี
เอาเร็ว
ต้นหนึ่งขวดใหญ่เร็วๆเร็ว
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง เอาตำนี่พอไหมตรงนี้
พอ
มาแล้ว
เออเออไปทางไหนนะขวดใหญ่
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งขวดใหญ่หน่อยนี่นี่แล้วต้นนี้ขวดใหญ่แล้ว
ตรงนี้มันมีมีดแล้ว
กูเลยเป็นตัวตลกไปเลย เออเออเออไม่
ข้อหมุดมันจะไปเร็วขึ้นเด้แต่เดือมันจะช้า
ไง
ฮะ
เอานี่ให้ก่อน
เอานี่ให้ก่อนนี่
กูหมุดนี่ไปถึงฝั่งหมดเลยนะมึงมึงเคยเห็นอันนั้นไหมที่อะไร กินหมุดหนามแข่งกันน่ะ
เจเจอะไรนะ
เจมอสเจมอส
เจมอสเดี๋ยวเจมอสลอง เอาลองหมุดดูเอาถ้าเกิดเราหมุดไปถึงหนุนจริงๆยี่ให้แข่งแล้วเจมอสเลยเอา
ไหนขวดใหญ่
นู่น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 ตรงนั้นนู่น ไม่ละเว้ย
อันนี้มันถึงงาน
สามวิอย่า
โคมไม้
นี่
เหี้ยเจ็บจริง
ว่ามันกินเนี่ย
เอามันกินสองตัวเลยนะ
เออนี่เห็นไหมนี่
เพราะนั่นตัวหน่อยตัวเดิมหรือเปล่า
เนี่ยดู
ก็ใส่โลอยู่นะ
ใหญ่แล้ว
ตรงนี้จะไปได้เลยเอ้ยบอลนะเพื่อน
อุ้ยแม่ตัวเล็กหรือเปล่าใหญ่ไหม
ได้เยอะ
นี่
ได้ใหญ่อยู่
มาแล้ว
ไอ้ตัวตัวสองใหญ่กว่าไงแต่ของไอ้สองใหญ่คือกัน
รุ่น
คนละรุ่นไอ้รุ่นนี่ของไอ้เต็มเต็มแรงนะนี่
แม็กไหนใหญ่แม็ก
แม่ยังไม่ได้เลย
ของแท้เด้อของแท้เด้อ
อันนี้ก็มันดึงด้วยแหมเดี๋ยวเดี๋ยวเข็ดแล้ว
เสือ
โอ้ยอมแล้ว
ก็หน่อยเกี่ยววีอีกหนึ่งตัวแม่เป็นจะ
ตัวนี้มันมีปลาหน่อย
คือนั่นแหละมันตายเลยมันขาดแล้วไว้ไอ้นั่น ต้องทำไมมันมันมันตลกเดี๋ยวเขาที่โตเว้ย
เอามันรอเนาะ